พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกล้า อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดนาอินทรีย์โดยลดต้นทุนการผลิต มีวิธีเฮ็ดวิธีทำแบบใด เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ เอิ้นเพิ่นว่าหมอตัก <laughs> ชื่อ
หมอตักหมอราชัน
อ่า คุณหมอ
ผู้เดียวกันนะครับ <laughs> ไทยบ้านเอิญราชันคุรินครับผม
คุณหมอราชันเนาะ นามสกุลหยังนะคะ ค่ะ อยู่ที่บ้าน
บ้านข่าโคมตำบลปะอาวนะครับ เป็นอาสาตำบลปะอาวนะครับ
ค่ะ
อาสาปศุสัตว์ตำบลปะอาว
อ๋อ อ๋อส่ำพ้อพี่น้องเพิ่นเอิ้นแต่หมอตักหมอตัก
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ ข่าโคม ตำบลปะอาว อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะ มื้อนี้มาเห็นเฮ็ดนาแบบบ่คือหมู่ว่าซั้นเถาะเนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดเกาะคะเดี๋ยวนี้อั่นหมอตักเว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
เป็น ครับ
ค่ะ
หน้านี่ก็จะเป็นนะครับ
จ้ะ
ความหมายคือผมเอาปอเทืองมาวานนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิต
ค่ะ ค่ะ
โดยการพืชตระกูลถั่วนี่นะครับ มันจะตึงไนโตรเจน
ค่ะ
รากมันจะเป็นปมนะครับ มันจะตึงไนโตรเจนได้
ค่ะ
ถ้าเฮาไถกบในช่วงที่ว่าเขาออกดอกประมาณหกสิบมื้อ
ค่ะ
ก็ซ้ำเฮาหว่านมียูเรียในหน้าแล้วไร่ละสิบห้ากิโลนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดตอนนั้นนะครับ คือต้องเฮ็ดหลังนานะครับ
อือฮึ
ก็คือไถไถแล้วก็หว่านเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าค่าไถก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นเพิ่มต้นทุนไปตรงนั้น บัดนี้ผมเลยมาเฮ็ดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือมาเฮ็ดพร้อมหว่านพร้อมเขาไปเลยนะครับ เพราะว่าหน้าว่านทุกมื้อนี่นิยม นิยมหยังครับ นิยมตัดนะครับ ก็เลยเป็นว่าลดต้นทุนในการไถในเทื่อแรกไปนะครับ เฮาก็จะเป็นไถไถแล้วก็หว่านนะครับหว่านพร้อมเขาเลยนะครับปอเทือง แล้วก็จะทำการตัดนะครับ โดยมากแล้วพืชตระกูลถั่วนี่พอน้ำมาเขาจะเกิดการเน่า น้ำมาขังปุ๊บมันจะเหลืองแล้วก็เน่า ซึ่งการเน่าของเขานี่จะเป็นผลดีต่อเขา ซ้ำเฮามียูเรียในหน้าเลยนะครับ ได้บ่ต่ำกว่าไร่ละห้ากิโลนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการตัดแล้วอีกบ่โดนเนี่ยนะครับ การออกดอกของเขานี่ก็อายุประมาณห้าสิบถึงหกสิบมื้อนะครับ จะจะออกดอก โดยหลักแล้วนะครับ ผมจะผมจะหว่าน อ่า เป็นถั่วภูมิหรือถั่วเขียวนะครับจะดี แต่ว่าตอนพอดีเผอิญผมบ่มี ในถั่วเขียวนะครับ ก็เลยมีถั่ว อ่าปอเทืองนี่ ก็เลยเอามาหว่านแทนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำการตัดจักหน่อย นะครับผม
เฮาเฮาใช้หยังตัดคะ
ใส่เครื่องตัดหญ้าสะพายหลังครับ
อ๋อ คือตัดตัดไปเลยแบบ
ครับผม
ตัดตัดยาวบ่คะตัดเอาเขาไว้ส่ำใด
ตัดกับประมาณนี้ครับขึ้นมาช่วงเอ่อ นี้นะครับ ตรงเขาแตก ประมาณแตกนี่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับตรงแตกใบพอดี นะครับ เพื่ออย่างเพื่อ บ่ให้เข้าซ้ำแห้งนะครับ
ค่ะ
ถ้าตัดต่ำเกินไปบางเทื่อก็ขึ้นบ่ทันถ้าฝนมานะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม นี่ต้นนี้กำลังออกดอก
ไอ้ไอ้ที่เขาขึ้นมาต่อไปก็จะมีแต่ข้าวบ่คะ
แม่นครับผม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเน่าลงปุ๊บนี่เฮาสิหูเลยว่าเฮาสิได้ใส่ปุ๋ยหน่อยลงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วใส่ยูเรียไร่ละห้ากิโลนี่เฮาสิได้ใส่อยู่ประมาณโลถึงสองโล แต่ว่าแปลงนี้นะผมเชื่อว่า
อ๋อค่ะ
แทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะครับ
ค่ะ
สิไปใส่ปุ๋ยเอาหมากผุนละครับบาทสุดท้าย เฮาสิเบิ่งได้เลยนะครับให้หน้าเฮานี่มองได้ดินดีบ่ดี
ค่ะ
ตรงพวกเอ่อขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่แบบแค่แกนนี่คือดินเป็นกรดนะครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้มันสิ เฮ็ดให้ เฮาฮู้ได้ ว่าดินมันเป็นกรดจังไดนะครับ
ค่ะ
ปุปอเทืองนี่ก็มีคุณสมบัติดีนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดได้
ค่ะ
แล้วก็ เกี่ยวให้งัวให้ควายก็ได้
ค่ะ
นะครับ
โอ้เขางัวควายกินได้บ่คะ
กินได้ครับ
อ๋อจ้ะ
ดอกดอกใบนี่เอาไปเลี้ยงหมูก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับดอกใบนี่เอาไปเลี้ยงหมูได้
ค่ะ
มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ
มาลี้อยู่ในพี้เด้อค่ะ มันจั่งร่มอะนะค่ะ
โอ้
มาเด้อ มาเด้อ
เป็นเขาห่มแล้วท่าน ไปทางไหนเหรอครับพี่
มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้มันจั่งบ่ล่ม ตอนแรกนั้นวิธีการเตรียมดินเฮ็ดจั่งใดนะคะ
คือ
ค่ะ
พอเฮาจะไถไถหุดแม่นบ่ครับโดยมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับเฮาไถหุดตากดินไว้ปุ๊บนะครับ พอตากดินแล้วประมาณสักเกือบอาทิตย์นึง
ค่ะ
ครับจะทำการหว่าน
ค่ะ
เฮาก็หว่านเลยครับ
ไถดินแล้วก็หว่าน
ครับ
หว่านหยังก่อน
หว่านเข่ากับ ปอเทืองครับพร้อม
อ๋อหว่านรวมกันเลย
แม่นครับมือเดียวกันเลย
อ๋อ จ้ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะซอยหนึ่งราคาไถ
ค่ะ
ถ้าถ้าบางคนในจ้างนะครับ
ค่ะ
ถ้าบางคนในจ้างรถไถจะซอยลดค่าจ้างไถได้ นะครับ
คือเป็นแบบนั้นหมายความว่าจั่งใดคะ
คือเฮาไถเทื่อหนึ่งแล้วก็ปั่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นแค่สองเทื่อ
อ๋อ
ถ้าไร่ละสองร้อยห้าสิบก็ไถปั่นก็ห้าร้อย
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ซอยคุ้มหญ้าได้นะครับ
ค่ะ
ใบของเขาจะคุ้มหญ้าแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อีหลี
ค่ะ ค่ะ
ผมแนะนำว่าเอาถั่วพุ่มกับถั่วเขียวก็ได้นะครับ
ค่ะ มาเฮ็ดหยัง
เอาหว่านพร้อมข้าวคือกันครับ
เอามาหว่านพร้อมกัน
แม่นครับเพราะใบถั่วพุ่มถั่วเขียวมันจะจากออก มันจะซอยบังบังอันนี้ได้นะครับ
ค่ะ หญ้า
บังหญ้าได้วัชพืชได้
แปลกตรงที่ว่านี่ ถ้าเราแนมเบิ่งนี่เนาะ ถ้าแม่นในนานี่ เขาจะมีแค่ข้าวกับปอเทือง
แม่นครับ
มันสิบ่เห็นหญ้า
มันจะขึ้นมามามาบัง
แม่นบ่คะ
ใบมันจะ ครับ
อ๋อ ซึ่งปกติถ้านาทั่วทั่วไป เราจะเห็นเป็นข้าวกับหญ้า
มันมีแนวคิดอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเอ่อกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นจะแนะนำว่าให้หว่านหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นถ้าบางคนก็หว่านไปเลย
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เกิดกะก็มีอยู่แต่ว่าน้อย
ค่ะ ค่ะ
มันบ่คือเฮาไถไถแล้วก็หว่าน
ไถแล้วก็หว่าน
ครับหว่านแล้วก็ต้องตัดนำเด้ฮะนี่
ค่ะ อ๋อค่ะก็ปั่น
<laughs> ก็เป็นเป็นว่าต้นทุนตอนนั้นไร่ละห้าร้อยแล้วบ่รวมค่าเม็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห้าสิบถึงหกสิบมื้อมาไถกบ
ค่ะ
ตอนนั้นคือเขาจะเป็นดอกพอดี
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไถกบตอนนั้นจะซ้ำเพิ่มยูเรียในแปลงนาเฮานี่สิบห้ากิโลต่อไร่
ค่ะ
ครับ คือประโยชน์สูงสุดในตอนเขาออกดอก บางคนก็เอาไว้เชฟฟรีใช่ไหมไป
อืม
บางแต่ว่าบางคนก็เก็บเอาไว้ถ้าเก็บเกี่ยวเอาเม็ดเม็ดมัน
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไถ โอ๊ย ถ้าเราตัดแล้วบัดตานี้เขาก็จะเกิดแต่ข้าวขึ้นมา
ครับ แต่ว่าในในส่วนนั้นมันจะเป็นว่าเฮาต้องไถปั้นน่ะ
ค่ะ
เป็นไปรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือห้าร้อย
ค่ะ
แล้วมาไถช่วงเฮาสิเพาะปลูกอีก
เพาะปลูกอีก อ๋อเพาะปลูกต่างหาก
แม่นมันก็เลยเป็นสองเทื่อ
อ๋อ เป็นสองเทื่อ
แต่ว่าผมลดต้นทุนนะครับ
จ้ะ ค่ะ
ผมลดต้นทุนตรงนี้ก็คือว่ามาไถเตรียมดินจะหว่านนี่เทื่อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปั้น
ค่ะ
ปั้นหว่านเขานี่นะครับ
ค่ะ
เป็นว่าไถปั้นก็แค่รอบเดียว
แค่นั้น แค่นั้น รอบเดียวจ้ะ
เป็นว่าหน้าลดต้นทุนครับ แต่ว่าเพิ่มผลผลิตได้ก็คือว่ามันสิซอยเพิ่มตึงไนโตรเจนในนาข้าวนะครับ
อ๋อ จ้ะ ค่ะ เท่าที่ เท่าที่เห็นนี่ก็คือข้าวที่ได้นี่ก็ ก็จะผลผลิตสูง
ครับผม
สูงแบบได้มาตรฐานแม่นบ่คะ
ก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ หรือเพิ่มขึ้นเลย
ก็คือ มันจะซอยลดเคมี
ค่ะ
ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าถ้าใส่แบบอย่างน้อยๆปีปีเว้นปีนะครับ
ค่ะ
หรือว่าปีต่อปีนี่จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะแปลงข้างลุ่มบางบางปีผมก็หว่าน
ค่ะ ๆ
หว่านแล้วก็ไถกบ
อืม ค่ะ
อ่าพอมาเฮ็ดนาข้าวนี่ความเขียวมันจะต่างกันเลยครับกับที่บ่เฮ็ดตรงนี้มันมันจะเหี่ยวๆยุบๆลงนี่คือน้ำแช่
อา อ๋อ น้ำแช่ตรงข้าวแม่นบ่
ครับแม่นครับ แม่นครับ
โอ้ โอ้ ตรงต้นปอเทืองนำ
ต้นปอเทืองนะครับ ถ้าน้ำแช่นี่เขาจะเริ่มยุบ
ค่ะเขาจะเป็นแบบนั้น
ครับ แม่นครับพืชตระกูลถั่วนี่ถ้าน้ำแช่นี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งใบใบเริ่มคูแล้วก็เริ่มยุบลงเปื่อยลง
อ๋อ อ๋อๆ
ครับแต่ว่าตัวปอเทืองนี่มันจะเป็นต้นเกเรแน่
อืมค่ะ
มันต้องตัดแน่นะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการเฮ็ดนาแบบลดต้นทุนการผลิตเนาะ ซึ่ง อ่า หมอตั๊กก็เฮ็ดมาแล้วก็ได้ผลผลิตที่ ที่เห็นกับเจ้าของเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเพราะว่าก็
ค่ะ ก็
คุมื้อนี้นะครับเกษตรกรส่วนมากแล้วใช้แต่ปุ๋ยเคมีแล้วมันง่ายเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามาก็เปิดปากกระสอบก็หว่านโลด
ค่ะ
ครับ แต่ว่าสภาพดินมันก็แข็งขึ้นไม่นานนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีไปเรื่อยๆมันก็แข็ง
ค่ะ
ถ้าเรามาเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ วัตถุให้นาเราจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
โดยการไถกลบตอฟางแหน่
จ้ะ
หรือจะหว่านปุ๋ยพืชสดไว้แหน่นะครับ
ค่ะ
มันก็ช่วยเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ในนาข้าวเรา
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับ
แฮ่งจะดีไปหน้าเรื่อยๆทุกปีทุกปี
แม่นครับ ปรับสภาพดินดีขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ
นะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
อ่า อัดฟางออกแล้ว บางคนก็ จูด
เผา
เผานะครับ
<chuckles> เผา
เฮ็ดให้ดินนั่นเสีย หน้าดินเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีมีผานนะครับเขาเจ้าก็มีผาน
ค่ะ
ผานห้าผานหกก็ไถได้ หรือ
ค่ะ
หรือจะเป็นแบบที่ว่าบ่บ่ต้องอัดฟางออกเลยนะเพื่อนนี้จะมีผานหัวหมูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผานหัวหมูติดรถไถใหญ่นะครับ ไถกบได้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในนาข้าว
ค่ะ
นะครับ การตัดข้าวนะครับเราก็จะเบิ่งว่า วัชพืชเฮาหลายบ่ถ้าวัชพืชบ่หลายนะครับ เฮาก็จะตัด ตอนที่ว่าต้นวัชพืชนั้นเริ่มแก่นะครับ เพื่อหยังเพื่อบ่ให้เขาออกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าวัชพืชเขาหลาย พอฝนมา วัชพืชนั้นจะล้มเต็งเขานะครับเฮ็ดให้เขาเน่า ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องตัด อาจจะเป็นตัดสองรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าตัดรอบแรกแล้ว อ่า เราก็เบิ่งว่ารอบสอง อ่าวัชพืชนั้นจะหลายขึ้นบ่ถ้าหลายขึ้นเราก็จะตัดนะครับ แล้วก็การตัดเขานี่ อย่าสิตัดช้าเกินกว่าวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับ เพราะว่าหลังจากยี่สิบกันยาไป ลมนะครับ อาจจะเป็นลมหนาวมากต้นเขาเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสะสมอาหารต้นกลมขึ้นนะครับ เพื่อจะสร้างร่วงเขา ในช่วงนั้นก็คืองดการตัดแล้วนะครับ หลังจากยี่สิบกันยาเป็นต้นไปครับผม ครับผม
มีแต่ใช้ปุ๋ยลดลงซุปีในขณะเดียวกันผลผลิตก็
แม่นครับ
ก็ดีคือกัน
ผลผลิตก็งามขึ้นนะครับเป็นว่าต้นทุนมันต่ำลง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ครับผลผลิตก็ดีขึ้น
ค่ะ
เรื่อยๆนะครับถ้าเราบำรุงดินไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ฝากพี่น้องไว้เนาะ ลอง ลอง ปรับเปลี่ยนเบิ่ง หรือว่าถ้าพี่น้องมี
ครับ
อ่า ขอ อยากจะขอคำแนะนำ อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรของหมอตั๊กไว้ เห็นมีช่อง YouTube นำ
อ๋อช่องราชันฟาร์มครับผม
ค่ะช่องหยังคะ ราชันฟาร์มนะคะ
ครับ
พี่น้องลองเข้าไปติดตามหมอตั๊กเบิ่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นอาจสิมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเฮ็ดนานี่ลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะ ก็ฝากไปแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณค่ะมื้อนี้ที่แบ่งปันประสบการณ์หม้องนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ติดตามอยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ